ก็สำหรับเคสนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ เป็นผู้ขับขี่รถ ตอนนี้มีอุบัติเหตุนะครับ เรากำลังไปตรวจสอบเหตุ ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับรถตู้รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์ เหมือนจะ ต้อง ซี พี อาร์ ในที่เกิดเหตุนะครับ แล้วเราไปตรวจสอบร่วม ตัวตัว ตัวผมเองยังบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่า ช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหน อย่างน้อยก็ปิดการจราจรอะไรนะครับ ยังเพิ่งเย็บแผลไปเมื่อตอนเย็น สักช่วงหกโมงเย็นนะครับตอนนี้ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านะครับ ตรวจสอบเหตุวสี่สิบ ตอนนี้เราถึงปากทางสูงเนินแล้วนะครับ เหตุอยู่หนองสโหนนะครับ
ไอสอง ไอสอง ไม่ไม่อ่าไม่งั้นก็วิดีโอคอลไลน์ แค่พูดไปนะ สอง แบบบอสิบสามเลยนะมาอ่านด้วยกัน
เราถึงยูเทิร์นห่านพะโล้นะครับ รถแม่น่าจะออกไปก่อนแล้วล่วงหน้า เดี๋ยวเราไปช่วยสนับสนุนนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่เวลามีเหตุแบบนี้มันก็ อดไม่ได้ครับ เราถึงซีเกตแล้วนะครับ เหตุอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ เราต้องไปขึ้นยูเทิร์นบุใหญ่นะครับ น่าจะเป็นเลนคู่ขนาน เบื้องต้นแจ้งว่าหมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับ ซี พี อาร์ ในที่เกิดเหตุ เดี๋ยวเราตรวจสอบวแปดเพิ่มเติมก่อนนะครับ มีลูกข่ายในที่เกิดเหตุน่าจะเยอะแล้วนะครับ ประมาณตรวจสอบเบื้องต้นน่าจะประมาณสี่คันแล้ว น่าจะเป็นเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่วสิบ
ก็ยังเดินขากระเพกกระเพกอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเย็บแผลสดๆเลย แล้วก็ มาที่เกิดเหตุนี่เลยนะ ขอโทษคำ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ขัดคำสั่งในการ ไม่ออกไม่ให้ออกที่เกิดเหตุ เพราะว่ายังบาดเจ็บอยู่แต่ ขอได้ช่วยนะครับ ขอให้ได้ช่วยไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่า รถกว่าจะเสร็จโอ้โหเป็นเดือนเลยอะรอบเนี้ย นานอะ
เรียนค่ะวสิบที่เกิดเหตุ
สอง
รถคู่กรณียังวอสิบอยู่หรือไม่เป็น
เหตุอยู่ด้านหน้านะครับอยู่คู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
แปดเรียกสว่างศูนย์สอง รับแจ้ง ให้มุกขึ้นรถ แล้วไป ส่งรพสูงเนินเป็น มุกแดงนะเป็น
เบื้องต้นยังไม่ทราบนะครับว่าบาดเจ็บกี่คน เราถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ สามสิบเก้าซีซีอยู่ที่เกิดเหตุนะครับรถคันเล็ก ขออนุญาตดู
ศูนย์กู้ชีพปากช่องศูนย์อุบัติเหตุ กู้ชีพปากช่องว่าเจ็ดทีมรับผู้บาดเจ็บเหตุรับแจ้งลำดับเจ็ดสี่หนึ่ง
เบื้องต้นมีคลุมผ้าขาวนะครับจากที่สังเกตด้วยสายตา
วสี่ศูนย์ เอ็ม ซี ล้มบาดเจ็บสองรายรู้สึกตัว บริเวณบ้านเหนือบ้านเหนือโค้งสายน้ำตำบลปากช่อง โค้ดยี่สิบห้าเก้าวแปดเพิ่มเติมเหตุข้อแจ้งราย
เดี๋ยวไปตรวจสอบเพิ่มเติมก่อนนะครับ เจ็บกี่คน อ๋อครับผม ทำไมเขาฮิตกันเหรอ ฮะ อะไรครับ ออกสื่อออกสื่อไม่ได้เหรอครับ
ติดต่อญาติเขาอ่ะ เดี๋ยวจิ้มดิ
แสงธรรมร้อยเวนวอสิบเปลี่ยน save รถด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ อ๋อ
พี่เอมันเพื่อนหรือเปล่าเลยสแกนไม่ได้เนี่ย จะหันมา
อะไรนะ
เรียกแกทำไม
มีอะไรนะ อ่านว่าไง
ตัดออกด้วย
ปุ๋ยสิบแปดมงกุฎด้วย
แล้วแล้วแล้วคลิปอะตอนกูติดอ่างอะไม่ตัดให้กูเลย
uncut เวอร์ชัน uncut ก็ไปดูเอาเออ
หันมาหาเราปิดคลิปให้หน่อยวะ อันนี้อันนี้อันนี้ที่ออกข่าวหรือเปล่าที่ว่าพาเน้นออกเน็ตหน้าสงกรานต์กัน
ยังเดี๋ยวลอง เออ
เขาไม่มีบัตรในกระเป๋านะพี่พวกบีทีเอส
ยังไม่ได้ค้นพี่
ส่วนมากจะเอาบัตรพนักงานอะใส่ไว้กระเป๋าหน้า
ยังยังไม่ได้ค้นเดี๋ยวรอร้อยเวรบอก
อะไร
กลับมาที่กุ๊กกิ๊กถึงแยกไฟแดงเห็นตำรวจแจ้ง
อ๋อ
ก็เลยจอดแอบไฟ
รอฟัง
รอฟังศูนย์ประเทศแจ้งมาพอดี
ไอ้ด้วยจริงเลย ก็วันก็วันเนี้ยสิบแปดโมงคุณแต่ว่าเช้าอ่ะเหมือนมืด
ต้องไปตัดออกเลยนะ
คัดคัด
uncut uncut ขี้เกียจแล้วเดี๋ยวนี้ลงอย่างเดียว
ห้าชั่วโมงอ่ะวันอบรม
เวอร์ชัน uncut อย่างเดียวเลยช่วงเนี้ย
เดี๋ยวได้ลงยูทูบ
อ่านรู้ไหมบ้านไหน
โอ้สี่ตัวด้วย สี่ตัว ต้องรอคุณโทรมา
อ๋อ แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า เอ๊ะแบตเหลือเยอะเปล่า
สี่สิบเจ็ดพี่ มีพ่อไม่ค่อยมีเลยนะ มีถุงไหม พี่มีถุงพ่อมีถุงที่ไหม
ถุงแดงก็ได้มีไหม
ในใน
ในรถอ่ะรถพยาบาลอ่ะ
มีถุง ไม่ใช่เนี่ย
ในเป๋าตังค์ได้ดูไหมดูได้ดูเป๋าตังค์ไหมเป๋าตังค์ได้มีไหม
ไม่มีพี่ต้องดูใต้เบาะ
เอาไง
เหมือน
บริษัทอะไร
เหมือนที่บ้านหินตั้งเลยว่ะ ที่หลังสีเกียรติหรือเปล่าวะ
P O P O S G H บริษัทอะไรวะ P C S ฮะ P C S
อะไร
บอกว่ามีแต่คนชนมอเตอร์ไซค์หมดเลยไม่มีใครชนคนเลยมีชนมอเตอร์ไซค์
น่าจะอยู่เจน
มอเตอร์ไซค์อ่ะทะเบียนบุรีรัมย์
ระวังรถด้วยเอเอแบงค์แบงค์เอดูรถด้วย
เรียกประกันมาอยู่
บอกในรถ
เรียกประกันมาอยู่มาชนมอเตอร์ไซค์หมดเลย
ฮะ
ดูใต้เบาะหน่อย
เกิดอะไรพี่
ดึงออกได้เลยนะมันแตกแล้วอ่ะ
ฮะพี่ยาวอะไรเนี่ยไม่ได้ปะ
ไม่มี
ไม่เผื่อเขามีเอกสารเลย
เสื้อตัวนั้นมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
โทรศัพท์และกดเรา
บัตรไปไหนวะ
โทรศัพท์มีพี่แต่เขาไม่ได้ตั้งเบอร์ฉุกเฉินไว้เขา
ของสยามใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
P C S ครับ
ที พี เอส
P C S พันไร่
ตอนนี้กำลังดูข้อมูล ของผู้เสียชีวิตอยู่นะครับ บุรีรัมย์ อะไร โอ้โหเลือดเยอะมาก
น้องไม่ต้องน้องไว้ให้ให้เอารถน้ำมาฉีดดีกว่า รถน้ำมาฉีดดีกว่าอันตรายคนขวด ไปมาจะ
บางส่งว่าเป็นทีมรับผู้บาดเจ็บรับแจ้งแบบเจ็ดศูนย์หก วัดทางหลวงบ้านตมบ้านทางหลวงบ้านตมตำบลดอนชมพู
เฮ้ยเอ๋ ก็สำหรับเคสนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังติดต่อญาติไม่ได้นะครับ ลักษณะผมยังไม่มั่นใจว่า เกิดเหตุการณ์ยังไงเดี๋ยวรอสรุปอีกครั้งนะครับ แต่ก็ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ เสียเลือดมาก ที่เกิดเหตุบริเวณ ทางเข้า หมู่บ้านหนองสโหนนะครับเลนคู่ขนาน ทิศทางมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่อง emr สามเก้าเจ็ดศูนย์ ด้วยนะครับผมแอปซ่าลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ